เคยสงสัยไหมว่าหินลาวาร้อนสามารถเปลี่ยนมื้อเย็นธรรมดาให้กลายเป็นประสบการณ์ไม่ธรรมดาได้อย่างไร หินลาวามีคุณสมบัติการสะสมความร้อนที่น่าทึ่ง สามารถทนความร้อนได้ถึงประมาณ 1,300 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่สูงกว่าการปรุงบนเตาส่วนใหญ่ การใช้หินลาวาย่างสเต็กจะช่วยเก็บความชุ่มชื้นและรสชาติของเนื้อได้อย่างดีเยี่ยม ในอดีตชนเผ่าโบราณในฮาวายเคยใช้วิธีนี้ในการปรุงอาหารมานานหลายศตวรรษแล้ว หินลาวาที่ถูกคัดสรรมาอย่างดี สามารถนำมาใช้ซ้ำได้หลายครั้ง ทำให้เป็นทางเลือกที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การทำอาหารด้วยวิธีนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การปรุงอาหาร แต่การสร้างประสบการณ์และความทรงจำที่ไม่เหมือนใคร ลองจินตนาการถึงการย่างสเต็กบนหินลาวาในป่า เสียงซู่ซ่าของเนื้อที่ถูกย่าง กลิ่นหอมที่ยากจะต้านทาน และบรรยากาศที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรู้สึก นี่คือการเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติและศิลปะการทำอาหารที่น่าทึ่ง ติดตามตอนต่อไป